สำหรับประเทศไทยเรานะครับ หลังคาฝั่งที่เหมาะกับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่สุดคือหลังคาฝั่งใต้นะครับ เพราะว่าประเทศไทยของเราอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนผ่านท้องฟ้าค่อนไปทางทิศใต้นะครับ เราสามารถเลือกติดตั้งระบบที่มีตั้งแต่หนึ่ง string ขึ้นไปได้เลยครับ สำหรับบ้านที่มีหลังคาทิศตะวันออกและตะวันตกนะครับ เราควรจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อให้สามารถผลิตไฟได้ตลอดทั้งวัน โดยเลือกระบบโซลาร์เซลล์ที่มีตั้งแต่สอง string ขึ้นไปครับ สำหรับบ้านที่มีหลังคาหันไปทางทิศเหนือ เราก็สามารถติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยอุปกรณ์เสริมนะครับ ให้มีมุมเงยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือระวังอย่าให้มีมุมเงยขึ้นมามากเกินไป เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องการมีลมปะทะนะครับ แล้วก็ทำให้แผ่นไม่มั่นคงได้นะครับ อีกวิธีการหนึ่งก็คือการติดตั้งแผ่นเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อให้แผ่นหันไปทางทิศตะวันตกและตะวันออกมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้ก็สามารถทำให้แผงโซลาร์เซลล์รับแดดได้ตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็ผลิตไฟได้ตลอดทั้งวัน เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ ที่นี่ต้อมโซลาร์เซลล์ครับ